สวัสดีค่ะ เจอกันกับน้องพลอยกับของหลุดจำนำเพชรแท้ทองแท้ by มังกรเจมส์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมากันแบบถี่ๆรัวๆ อาจจะเห็นหน้าพลอยกันแบบซ้ำจำเจเบื่อกันบ้างนะคะ แต่อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ เพราะว่าพลอยมีของเนี่ยหลุดจำนำสวยๆมาให้ลูกค้าเนี่ยได้เลือกรับชมช้อปปิ้งกันอยู่บ้านแบบสบายๆเลยนะคะ ก็คือสามารถนั่งไถดูกันเพลินๆได้เลยชอบวงไหนก็แคปรูปไว้แล้วก็ส่งมาทาง ไลน์ แอดด้านบนได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าสั่งซื้อไม่เป็นส่งไลน์ไม่เป็นพี่ไม่มี Facebook เนี่ยทำยังไงคะน้องพลอย ก็คือสามารถโทรหาที่เบอร์นี้นะคะ คุณนุชค่ะ ศูนย์ หก ห้า สาม หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า สอง ห้า ได้เลยนะคะ คุณพี่นุชเนี่ยก็จะคอยประสานงานแล้วก็คอยให้คำตอบนะคะ ว่าลูกค้าต้องทำยังไงบ้างเออติดต่อสั่งซื้อยังไงนะคะ หรือว่าใครเนี่ยอยากจะเข้ามาดูที่หน้าร้านนะคะ เข้ามาดูช็อปของอื่นๆนะคะ ก็สามารถนัดเข้ามาดูที่หน้าร้านได้นะคะ แต่ก็ต้องขออนุญาตเนี่ยให้ลูกค้านะคะ โทรนัดแจ้งคิวกับพี่นุชก่อนเนอะเพราะว่าพลอยไม่อยากให้ลูกค้าเนี่ยมาคิวซ้อนกันนะแบบคือด้วยเนื่องจากสถานการณ์โควิดอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะทำให้แบบว่า เราทยอยกันเข้ามาทีละรอบอย่างนี้ดีกว่าเนอะเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าแล้วก็ตัวเราด้วยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะแม่ค้าฉีดวัคซีนครบทั้งหมดสามเข็มแล้วเรียบร้อยนะคะอ่ะเดี๋ยวยังไงนะคะ วันนี้มีของหลุดจำนำสวยๆให้เลือกเยอะมากมายส่วนใหญ่วันนี้นะคะโอ้มีทั้งแหวนโกเมนะคะ วงใหญ่มากนะคะ แหวนแบบทับทิมแหวนแถวใส่ติดนิ้วได้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้าลูกค้าชอบวงไหนนะคะ ก็สามารถแคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันที่ไลน์ด้านบนได้เลยอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ชิ้นนี้นะคะเป็นแหวนโกเมนแท้นะคะโหหนักมากนะคะวงนี้โอ้สวยงามค่ะ ตัวเรือนเป็นยอดแบบนี้เลยนะแหวนโกเมนไทยแท้นะคะฝังอยู่บนตัวเรือนทองคำ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นทองคำแท้ค่ะ น้ำหนักรวมทั้งหมดอยู่ที่ ห้าจุดสามสาม กรัม ไซส์แหวนคือ ห้าสิบเอ็ด ค่ะ ขนาดหน้ากว้าง สองจุดห้า คูณ สองจุดห้า เซนติเมตรนะคะ วันนี้พลอยขอเสนอราคาปล่อยต่อเอาไปเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ กับแหวนโกเมนทรงอลังการแบบนี้เลย ตัวเรือนข้างหน้านะคะ ลูกค้าดูนะ ฉลุทองนะคะ ฉลุทองเป็นลายใบไม้แบบนี้เนาะทำให้ส่งเสริมตัวเรือนเนี่ยเด่นขึ้นไปอีกนะคะ แบบนี้โอ้โห แล้วพลอยโกเมนนะคะ สีสวยมากๆ เจียระไนหน้าเม็ดทุกเม็ดแบบนี้เลยนะ ฉลุงานทองใต้ท้องแหวนแบบนี้นะคะ งดงามค่ะ มีเพียงร่องรอยขีดข่วนขนแมวนิดหน่อยนะคะ เกิดจากการใช้งานแต่โดยรวมสภาพสวยครบสมบูรณ์แน่นอน วงนี้สามารถใส่ออกงานได้นะคะ ปกติราคาเนี่ยไม่มีแน่นอนค่ะ หมื่นห้าพัน นะคะ ราคาไซส์แหวนแบบนี้นะคะแบบ ทรงอลังการแบบนี้ต้องมีอย่างต่ำในมือนะคะ สามหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่นเก้าพัน เลยนะคะ แบบนี้ เพราะว่างานทำมือขึ้นใหม่เนี่ยไม่ได้ราคานี้แน่นอนค่ะ อ่า เวลาสวมใส่บนนิ้วมือนะคะ วงนี้อาจจะไซส์เล็กหน่อยนะคะ ไซส์ห้าเอ็ดหรือว่าพลอยมืออ้วนขึ้นก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าดูคับๆนะ อ่า เวลาสวมใส่บนนิ้วมือ โอ้โห ลูกค้าคะ เด่นจนล้นนิ้วแบบนี้เลยนะคะค่ะ ใครไม่ทักนี่ ถ้าเราใส่ไปไม่ทักนี่สามารถเอากลับมาคืนพลอยได้เลยนะคะ เพราะว่าดูไซส์ใหญ่เด่นมากเลยนะคะ แบบนี้ โอ้โห สวยงามค่ะ วงนี้มีเพียงหนึ่งวงเท่านั้นนะคะ ที่เป็นแหวนโกเมนและมีฐานรอบแบบนี้เนาะ เป็นทองรอบแบบนี้นะคะ ใครชอบใครรับอยากดูรูปเพิ่มเติมเนี่ย แคปรูปนี้แล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ มีเพียงหนึ่งวงเท่านั้น ลืมบอกค่ะว่าไซส์ห้าเอ็ด ห้าเล็กไปปรับไซส์ได้นะคะ วงนี้อ่ะ วงถัดมานะคะ เป็นแหวนไพลินนะคะ ประดับด้วยพลอยขาวแบบนี้เลยนะคะ สลับกันไปเนาะ ฝังอยู่บนตัวเรือนทองคำขาวนะคะ ทองคำเก้าสิบค่ะลูกค้า ขนาดน้ำหนักนะคะอยู่ที่ สามจุดหกห้า กรัมค่ะ ไซส์แหวน ห้าสิบเอ็ด เล็กไปปรับไซส์ได้นะคะ หน้ากว้าง สองจุดห้า คูณ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรค่ะ วันนี้นะคะพลอยขอเสนอราคาปล่อยต่อเอาไปเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ วงนี้ไซส์ทองหนาแข็งแรงนะคะ สามารถปรับไซส์ได้เนาะ ตัวไพลินนะคะ เขาจะสลับกับพลอยขาวนะคะ แบบนี้สลับกันไป เล่นไฟสวยนะคะ สามารถใส่ติดนิ้วได้เลย งานรายละเอียดรอบแหวนนะคะ ไม่มีตำหนิค่ะ มีเพียงร่องรอยขีดข่วนขนแมวเกิดจากการใช้งานเล็กน้อยนะคะ พวกนี้ชอบนะ ดูดีไซน์เขาสามารถสวมใส่ได้ทุกวันติดนิ้วมือแบบนี้เลยนะคะลูกค้าเห็นไหมคะ แล้วเป็นตัวเรือนทองคำขาวนะคะ สีขาวแบบนี้ อ่ะ สวยงามค่ะ วงนี้ใส่ติดนิ้วประจำตัวได้เลยนะ ใส่ได้ทุกวันด้วยนะคะ ใครชอบใครรับอยากดูรูปเพิ่มเติมเนี่ย รีบแคปรูปนี้แล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ วงถัดมานะคะ เป็นแหวนทับทิมไทยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะ อ่า ฝังอยู่บนตัวเรือนทองคำเก้าสิบนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดเก้าหก กรัมค่ะ ไซส์แหวนคือ ห้าสิบเอ็ด นะคะ หน้ากว้าง สองจุดศูนย์ คูณ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร วันนี้นะคะพลอยขอเสนอราคาปล่อยต่อเนี่ย เอาไปเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เป็นแหวนทับทิมไทยแท้นะคะ แบบนี้เรียงกันทั้งหมด สี่ เม็ดนะคะ สลับไขว้กับทองนะคะ หน้าแหวนแบบนี้เลย สีทับทิมก็สวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะ งดงาม เวลาสวมใส่บนนิ้วมือนะคะ สามารถสวมใส่ติดนิ้วแบบนี้ได้เลยนะ เป็นแบบแหวนแถวที่เป็นตัวอัญมณีนะคะ เป็นไพเอ่อเป็นทับทิมนะคะ สีสวยมากเลยค่ะลูกค้า แล้วทองก็แข็งแรงหนานะคะ สามารถปรับไซส์ได้เนาะ ใส่เป็นติดนิ้วแบบนี้ได้เลยนะ อ่า ใครชอบใครรับอยากดูรูปเพิ่มเติมนะคะ แคปรูปนี้แล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ มีเพียงหนึ่งวงเท่านั้นด้วยนะคะ หมดแล้วหมดเลยค่ะ วงถัดมานะคะเป็นแหวนทองนะคะ ประดับด้วยเพชรหนึ่งเม็ดนะคะ เป็นเพชรเม็ดเดี่ยวเนาะ เป็นเพชรเกสรค่ะ น้ำหนักเพชรอยู่ที่ สองจุดห้า ตังค์นะคะลูกค้า ก็คือ สอง ตังค์ครึ่งนะคะ แบบนี้เลย อยู่บนตัวเรือนทองคำเก้าสิบค่ะ น้ำหนักรวมทั้งหมดอยู่ที่ สองจุดสองสอง กรัม ไซส์แหวนคือ สี่สิบเก้า นะคะ หน้ากว้าง หนึ่งจุดศูนย์ คูณ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร วันนี้พลอยขอเสนอราคาปล่อยต่อเนี่ยเอาไปเพียง หกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ คุณจะได้ทั้งเพชรทั้งทองคำแท้เนี่ยในราคาไม่ถึงหมื่นเองเลยนะคะ แบบนี้เป็นดีไซน์แบบเป็นรูปมือนะคะกำลังหยิบเพชรแบบนี้เนาะ เอาความหมายดีเนาะกำลังหยิบเพชรหยิบทองนะคะ แบบนี้เลย สวยงามมาก วงนี้ไซส์เล็กนะคะ ก็สามารถสวมใส่ติดนิ้วเป็นนิ้วก้อยแบบนี้ก็ได้นะคะ ปรับไซส์อาจจะปรับได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ไซส์เท่านั้นนะคะ เพราะว่าตัวเรือนใต้ท้องแหวนเนี่ยเขาไม่ได้หนามากแบบนี้เนาะอ่ะแล้วก็บอกกันชัดเจนนะคะอ่าสวมใส่น่ารักแบบนี้ค่ะ ติดนิ้วมือไว้นะเออ น่ารักมากเลย สำหรับคุณลูกค้าท่านใดชอบนะคะ อยากได้เพิ่มเติม อยากดูรูปเพิ่มเติมเนี่ย แคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ ประมาณนี้เลย เพชรตรงกลางเม็ดเดี่ยว เอ่อ ที่น้ำหนักอยู่สองตังครึ่งนะคะ อันนี้คือน้ำเพชรระดับประมาณ เก้าเจ็ดเก้าแปด นะคะ ลูกค้าก็คือเล่นไฟสวยนะ ไซส์ใหญ่อยู่นะคะ เห็นไหมคะ อ่า เพชรไซส์สองตังใครว่าเล็กนะคะ ไซส์ใหญ่อยู่นะ ประมาณนี้เลย น่ารักมากๆค่ะ ใครชอบใครรับรีบแคปรูปและทักหาแอดมินได้เลยค่ะ วงนี้นะคะ โอ้โห สวยงามมากๆนะคะ เป็นแหวนเพชรเกสรค่ะ ที่มีเพชรทั้งหมด สาม ไซส์นะคะ ไฮไลท์คือเพชรกลางเนี่ย ไซส์ ยี่สิบห้า ตังเลยนะคะลูกค้า แล้วก็ล้อมด้วยเพชรแท้นะคะ ไซส์เล็กลงมาเนาะ อ่า มีเพชรบ่าข้างสองข้างแบบนี้นะคะ น้ำเพชรระดับประมาณ เก้าเจ็ดเก้าแปด นะคะ คือขาวสวยใสค่ะ ไม่ติดเหลืองเลยเนาะ แบบนี้เลย น้ำหนักเพชรรวมทั้งหมดทั้งแหวนเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบ ตังนะคะ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ กะรัตเนาะ ฝังอยู่บนตัวเรือนทองคำ เก้าสิบ ค่ะ น้ำหนักอยู่ที่นะคะ สองจุดสาม กรัม ไซส์แหวนคือ สี่สิบเจ็ด นะคะ หน้ากว้าง ศูนย์จุดแปด คูณ ศูนย์จุดแปด เซนติเมตร วันนี้พลอยขอเสนอราคาปล่อยต่อเอาไปเพียง ส สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ กับเพชรเจ็ดสิบตังค์มีเพชรไซส์ใหญ่แบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็น้ำขาวสวยเล่นไฟมากๆเลยนะ อ่า วงนี้นะคะคือดีไซน์เขาจะเป็นรูปดอกไม้ตรงกลางนะคะ แล้วก็มีบ่าข้างเดี๋ยวพลอยเอาให้ดูชัดๆนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากๆเลย โอ้โห เพชรประกายเล่นไฟงดงามมากๆเลยนะคะ งานรายละเอียดใต้ท้องแหวนเนี่ย ก็จะประมาณนี้เลยนะ อ่า ไม่มีตำหนินะคะ ลูกค้า วงนี้ไซส์สี่สิบเจ็ดเล็กไปปรับไซส์ได้แต่ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเนื้อทองใต้ท้องแหวนไม่ได้เยอะมากนะคะ เนื้อทองเขาไม่ได้เยอะมาก วงนี้จะเน้นเพชรนะคะ เน้นเพชรใหญ่เป็นหลักเลย สามารถสวมใส่นิ้วก้อยแบบนี้ก็ได้นะคะ อ่า อ่า แบบนี้นะคะ งดงามค่ะ ใครชอบนะคะ อยากดูรูปเพิ่มเติมเนี่ย รีบแคปรูปนี้แล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ อ่า ชอบมากเลยคือวงนี้เพชรคือขาวสวยใสเล่นแบบ เล่นไฟมากคือกระแทกตามากเลยนะคะ ตอนนี้ อ่า แบบนี้ เส้นนี้นะคะเขาจะเป็นสร้อยคอค่ะ เป็นทับทิมนะคะ ทับทิมแท้ค่ะ เป็นทับทิมไทย อยู่บนตัวเรือนทองคำเก้าสิบนะคะ น้ำหนักรวมทั้งหมดอยู่ที่ ห้าจุดเก้าห้า กรัมค่ะ ความยาวสร้อยคือ สิบแปด นิ้ว วันนี้พลอยขอเสนอราคาสร้อยทับทิมสวยๆแบบนี้เอาไปเพียง สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เป็นทับทิมไทยนะคะ ที่เจรไนหน้าเม็ดแล้วก็จับช่อนะคะ เป็นดอกไม้แบบนี้ทั้งหมด ห้า ดอกนะ อ่ะ ตรงกลางนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะมีห่วงเนี่ยให้ลูกค้าเอาไปห้อยกับจี้ เล็กๆได้อีกอันนึงนะคะ ก็ห้อยลงมาเนาะแบบนี้ อ่ะ สวยงามนะคะ ตะขอเขาจะเป็นตะขอก้ามปูแบบนี้ ลายจะเป็นโซ่นะคะ แข็งแรงค่ะ เนื้อทองอย่างที่บอกค่ะ ทองคำเก้าสิบนะคะ สวยมาก อืม เอาให้ดูนะคะ ทับทิมใกล้ๆแบบนี้ อ่า นานๆหลุดมาด้วยนะคะ ลูกค้าแบบนี้สวยงามแบบน่ารัก สวมใส่แบบไปออกงานก็ได้นะ อ่ะ ดูแบบว่า ไม่ชอบใส่ใหญ่กลัวแบบน่ากลัวไปอะไรเงี้ย ก็ใส่เล็กๆแบบนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวพลอยลองเทียบกับคอให้ดู ก็จะสวมใส่ก็ประมาณนี้เลยนะคะ น่ารักแบบ ดูเล็กๆ แต่ก็ไม่ได้ดูเล็กเกิน แล้วก็ไม่ได้ดูแบบใหญ่เกินจนน่ากลัวนะคะ ก็จะสวมใส่แบบน่ารักแบบนี้ได้เลยนะ แล้วราคาดีมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ทองขึ้นด้วยเนาะ ยังไม่ได้ปรับราคาทองเลยนะคะ ก็ให้ลูกค้าเป็นราคาทองของของเก่าของปีหกสี่เลยนะคะ แบบนี้ อันนี้ตัวเรือนด้านหลังเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า ไม่มีตำหนินะคะ ชิ้นนี้แบบสภาพแบบสวยครบมากๆเลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะ อันนี้ด้านหลัง อันนี้ด้านหน้า ประมาณนี้นะคะ สวยมากๆ แล้วก็สีหวาน ดูประณีตนะคะ สวยงาม ใครชอบ ใครรับอยากดูรูปเพิ่มเติมเนี่ย แคปรูปนี้แล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ รีวิวกันให้เรียบร้อย มีทั้งแหวนทับทิม แหวนไพลิน แหวนโกเมน อ๋อไม่มีไพลิน อ๋อมี เป็นไพเป็นแหวนทับทิม แหวนโกเมน แหวนเพชรสวยๆไซส์ใหญ่นะคะ สำหรับลูกค้าอย่างที่บอกค่ะ ชอบชิ้นไหนนะคะ อยากดูชิ้นไหนเพิ่มเติม ก็สามารถแคปรูปนะคะ ส่งไปที่ ไลน์ แอดนะคะ เข้า ไลน์ กดค้นหา แล้วก็พิมพ์ได้เลยนะคะ แอท เอ็ม เค จี อี เอ็ม ด้านบนตรงนี้เนาะ หรือถ้าท่านใดทำไม่เป็นจริงๆนะคะ แบบพี่ไม่พี่ไม่รู้ว่าจะทำยังไง พี่ไม่มี Facebook ด้วยนะคะ สามารถโทรมาหาคุณนุชได้ก่อนนะคะ ที่เบอร์นี้ ที่เบอร์นี้นะคะ ศูนย์ หก ห้า สาม หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า สอง ห้า ติดต่อกับคุณนุชได้นะคะ เดี๋ยวคุณนุชจะบอกวิธีการทำว่าต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถปรึกษากับคุณนุชได้เลยเนาะ ยังไงวันนี้นะคะ ถ้าเกิดคำพูดคำจาของพลอยเนี่ยทำให้ลูกค้าเกิดเอ่อไม่พอใจไม่สบายใจนะคะ รู้สึกแบบงงๆพูดงงๆอะไรอย่างเงี้ยพลอยก็ต้องขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วลูกค้าก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้เลยนะคะสำคัญเลยเนี่ยอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะคะ ก็คือกดติดตามกดไลค์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อแจ้งเตือนนะคะ ว่าเวลาพลอยลงคลิปใหม่ๆมาเนี่ย ลูกค้าก็สามารถเข้ามาช้อปปิ้งได้ก่อนใครเลยนะ แบบเผื่อจะได้ทันนะคะ เพราะว่าอย่างคลิปแล้วๆมาเนี่ย ลงไปแป๊บหนึ่งลูกค้าทักมาเนี่ยไม่ทันแล้วนะคะ แบบมีลูกค้าไปก่อนแล้วพลอยก็แบบเสียใจมากอยากขายลูกค้าทุกท่านนะคะ ก็เลยแบบไม่อยากให้ลูกค้าพลาดกันเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้นะคะ ยังไงวันนี้นะคะพลอยก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ มีคอมเมนต์ติชมอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลย รักษาสุขภาพดูแลร่างกายกันทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ